ความสนิทของคนไทยการถามไถ่กัน เลยลืมความเกรงใจพี่น้องคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องคะ โอ้เย็นแล้วนะคะเคลียร์จากอาหารของเราของลูกเสร็จ ออกมาเดินหลังบ้านหน่อยวันนี้ได้รับสายเนาะ ก็เหมือนจะมาส่งกำลังใจนะคะแต่มาฟังคำถามกันไปชมผักก่อน เฮ้ย ช่วงนี้ยายจ๋าไม่ค่อยทำอาหารการกิน อุ้ยสามีกลับมา ดู นั่งคุกเข่าเลยนะคะ นี่วันนั้นที่มาบอก อันนี้เบียร์สลัด ผักตัวนี้เดี๋ยวจะมาดึงรากออกเนาะ ดึงรากออกนะคะเดี๋ยวจะได้กินผักอันนี้เขาจะทนกับหนาวอุ้ยมีผักชีลาวด้วยขึ้นด้วย <laughs> นะ เต็มเลยอะ่ะจะกินทันไหมแต่อันเนี้ยเขาจะทนกับหนาวนะหนาตึ๊บเลยดูดิ นั่นคือเบี้ยผักสลัด นะ มะเขือเทศ ฝรั่งกลับมาจากงานละ คะน้าเจอฝนหน่อย ดูเขียวขึ้น ดูอารมณ์ยายจ๋าช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยขยันจะทำอาหารตัวเองเท่าไหร่นะคะเพราะว่ากินง่ายๆเลย แค่เอาตัวรอดวันๆดูแลปู่ด้วยเนาะอ่ะย้อนเข้าหาเรื่องราววันนี้เลยนะคะพี่น้องคะไปดูดิสามีมา หาเรื่องราวเลยวันนี้ กับเสียงตามสายนะคะ จากเพื่อนที่คุ้นเคยที่ไม่ได้คุยกันนานดักปะป๊า ดักปะป๊า ว่าเบนเย่ ซื้อผลไม้มาให้เมีย เออจากเพื่อนที่ ดักยาดา จากเพื่อนที่ไม่ได้คุยกันนาน โทรมาหาเป็นยังไงบ้างยายจ๋าป่วยสบายดีไม่เห็นไม่ได้ทำงาน ฝรั่งทำอะไร What happened ฮัลโหล
Hallo.
<laughs> กลับจากงานเตลิดไปช้อปปิ้งมาเนช้อปปิ้ง
Verhuur.
ยา What is alama for mama
Tomato.
What is that
Tomato.
Tomato มะเขือเทศซื้อมาทำไมหลังบ้านเยอะแยะ
Champignon, wortel.
ฮะเจนเกลาตาซีน
Komkommer.
ของก็หมด <laughs> ของกินถ้าเป็นของแห้งนะไม่มีคำว่า ลด ของไทยเรานะคะ อ่าข้างล่างก็จะเป็นพวกซอส
Voor de kindjes.
For the kindjes what is ซื้อนมมาให้เด็กๆอ่าซื้อมาก็เก็บเองนะคะ อ่าอัคติเมล
Hier,
นม เปรี้ยว
de van de kindjes.
อ่าเบนยามูฟันดัก
Ah,
ของกินนี่บอกเลยว่าไม่ต้องพูดถึง อันนี้แผนกเครื่องดื่ม ซื้อขนมให้เมียใหม่ อันนี้ตอนเช้ายายจ๋าชอบกินกับกาแฟบางทีทาแยมบางทีก็กินอย่างนี้เลยมันมีถั่วอร่อยเนาะ Wat is nog daar
Worstenbroodjes voor Maxime.
อ่า
Voor de kindjes doen.
<laughs> เออ
Ah, hier is dat.
แกนกี what is
Hoeveel
ในในในโรงรถนะคะรกหน่อย
nog
เนาะ
Voor zijn diepvries of wat gaat het?
อ่ะลัตตาฟอฮีโอ้ยซื้อหมูงูสลึง
Nee.
<laughs> ซื้อไส้กรอกอันนี้อร่อยนะคะไส้กรอกหมู
Uh,
ไส้กรอกหมูพี่น้อง หมูสามชั้น
dank u.
เวลาเหนื่อยๆเนี่ยก็บอกเลยว่าเข้าไมโครเวฟกับอุ่นข้าว มะนาวพริกผงบีบก็ได้แล้วอะ ยำก็อร่อยนะคะ อันนี้อาหารตู้เย็นของ ไทย จะมาไว้ด้านหลังเนาะด้านหน้าก็จะมีของ ปู่ด้วยนี่ไงน้ำยาขนมจีนเอาออกจากตู้แข็ง ยังไม่ทันได้กินเลยนะคะ อ่าให้ป๊าป๊าเขาเก็บอันนี้ก็จะมีอีกตู้นึงหลังบ้าน อ่ะป๊าป๊าตู้ดูน เอาน้ำส้มให้หมาม่าหน่อยดิ ซื้อถั่วมาให้ด้วย
Erwtjes.
เนี่ย bring na vooraan โอเค
Oh, voor de vooraan of hier?
นัดมาลัดมาอีกคันสลับพาเลย อ่า ไม่ต้องห่วงนะคะเรื่องไปช็อปอ่าซื้อผักมาให้ทำซุปให้ปู่ด้วย
Stop, stop, stop is allemaal voor jou, hè.
อือ ฮะมาเนช้อปปิ้ง for ยาว for ยาว
Voor madame. Voor madame allemaal. Allemaal voor madame.
เลิกจากงานเตลิดนะหาของ
Voor,
หางานให้เมียทำ
allemaal voor madame.
<laughs> for madam อย่า
Ah.
Ik moet het niet maken voor jullie dan เนี่ยผลไม้ของปู่มีเห็ดด้วย ชีวิตของฝรั่งช้อปปิ้ง ชอบไปคนเดียวมากกว่าที่จะเอาเมียไป เพราะว่าถ้าเมียไป
Pas op.
เมียหยิบมั่วหยาโฟป่ะ อืม มากลับมาคุยกันต่อนะคะวันนี้ยายจ๋าได้เจออะไรเนาะ
De witloof.
ก็ จากโทรศัพท์เสียงจากสายฮัลโหลเป็นยังไงบ้างเพื่อนเออฉันไม่ค่อยสบายอยู่บ้าน อ่ะหลังบ้านตัดหญ้าอีกแล้วนะคะ ฟังเสียงนะ ทั้งวันก็เสียงดัง พอมาตอนนี้ตัดหญ้าอีกแล้ว เงืดไหล จะได้คุย จะได้คุยแบบสบายๆนี่ไม่มีเลยนะคะ เสียงจากสายทักทายมาว่า เป็นยังไงบ้าง สบายดีเหรอเห็นปู่ไม่สบายงานไม่ได้ทำตัวเองก็ป่วย มันเป็นขี้ข้าหรือเปล่าทำไมต้องดูแลปู่ขนาดนั้นนะคะเขาก็ดูวิดีโอเราเนาะ อันนี้เป็นคำพูดของเพื่อนที่ใกล้ตัว คำพูดที่ คิดว่าคุยได้ทุกเรื่องในความรู้สึกยายจ๋าก็อึกนิดนึงยายจ๋าก็พูดว่าเอ้า ก็ดูแลปกติก็เหมือนพ่อเราชีวิตเรามาอยู่ที่นี่ยี่สิบปีเขาก็ดูแลลูกเต้า ให้เราตลอดมานะคะยายจ๋าไม่ได้มองว่า เป็นความลำบากเนาะเต็มใจด้วยซ้ำยังดีใจด้วยซ้ำในวิกฤตนี้คือโอกาสคือวิกฤต ยายจ๋าป่วยพอดี พอป่วย ก็มีโอกาสที่ได้อยู่บ้าน ดูแลตัวเองไปด้วยพร้อมดูแลปู่นะคะเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าปู่ป่วยมาเนี่ยสองเดือน ใช่ไหม แล้วทำไมไม่ให้เขาไปอยู่บ้านพักคนชรา ลูกเขาตั้งหลายคน เออ เงินเดือนเขาไม่พอจ่ายก็ให้เขาจ่ายไปสิ นี่คือความหวังดีของเพื่อน เออ ในความคิดที่ว่าคุยได้ทุกเรื่องนะคะ ยายจ๋าก็บอกเขาว่า เออ ก็ความฝันความหวังฉันสัญญากับเขาว่า ชีวิตของเขาถ้าฉันแก่ไป อ่า ฉัน ไม่อยากไปอยู่โรงพยาบาลบ้านพักคนชรานะ ฉันขอตายอยู่ที่บ้านของฉัน ในความคิดคำนี้ และก่อนที่ยายจ๋าจะก้าวซื้อบ้านหลังนี้นะคะ วนแล้ววนอีกเนาะ ซื้อบ้านหลังนี้เขาเรียกว่าซื้อเหรอ ไม่ใช่นะคะ คือเป็นสมบัติของพ่อแบ่งให้ลูกสี่คน หักส่วนที่ พ่อแบ่งให้สามียายจ๋า เราก็หาเงินมาจ่ายให้พี่น้อง อ่า สามคน ก็ถือว่าเราได้บ้านสูบจากแบ่ง บ้านถูกจากแบ่งสมบัติ แต่มันเป็นคำพูดที่ยายจ๋าเอ่ยว่า อ่า ไม่ต้องกลัวหรอกป๊า ถึงฉันอยู่อพาร์ตเมนต์ ฉันก็ดูแลเธออยู่แล้ว ฉันไม่ให้เธอไปอยู่โรงพยาบาล บ้านพักคนชราหรอกในสมัยนั้น นี้คำพูดนี้ที่น้องสาวจับ มาพูดว่า อ้าว เธอก็ดูแลป๊าป๊าดีอยู่แล้ว เธอก็ไปอยู่ด้วยกันเลยสิ นะคะ ทีนี้เราก็นึกว่าพูดเล่นมันเป็นวันคริสต์มาส ย้อน ย้อนเท้าความหลังนะคะ ก่อนที่จะเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้เนาะ เข้ามานี่ก็ สี่ปี ห้าปีแล้วนะ อืม ทีนี้ อ่า ในความรู้สึกนะคะ เพื่อนพูดเนี่ย เราไม่ได้เสียใจหรอก แต่เรามาพูดถึงในมุมเมียฝรั่งต่างแดนที่มาอยู่ต่างแดนนะคะ อ่า หลายๆคนเนี่ย การถามไถ่เหมือนกับที่ว่าเพื่อนๆมาร่วมคุยกันเจอกัน แล้วพูดถึงว่า เฮ้ย เป็นยังไงบ้างมาอยู่เนี่ยชอบไหม ผัวให้เงินเดือนเท่าไหร่ ส่งบ้านให้เท่าไหร่ คำเหล่านี้มันเป็นคำที่ สำหรับยายจ๋าพูดตรงๆนะ ตัวยายจ๋าไม่ถามใคร เพราะรู้สึกว่ามันเสียมารยาท นะคะ แล้วมันก็ทำให้เสียความรู้สึก เนาะ แล้วบางคนเขาก็พูดตรงๆ ตัวยายจ๋าเคยเจอมาก่อน ยายจ๋าก็พูดตรงๆ ว่ายายจ๋าเนี่ยมาถึงยายจ๋าทำงาน ยายจ๋าส่งบ้านเอง อ่า ไม่ได้ช่วยผัว แต่ก็ไม่ได้ให้ผัว ถูกไหม อ่า แล้วผัวก็ไม่ได้มายุ่งของเรา เขาก็บอกโห ถ้าฉันแต่งงานได้ผัวแล้วมาล้างส้วม ต้องทำงานล้างส้วม กูทิ้งหาใหม่ นั่นแต่เริ่มต้นคำแรกนะคะ เพราะว่าเขามาเขาไม่ได้ทำงาน เขามีเงิน อ่า กินผัวให้ สบายละล้านะคะ นี่เป็นคำพูดที่เขาไม่ได้เจอแล้วเขาก็แทก เหมือนวันนี้ยายจ๋าโดนคำว่า เธอ อืม ชีวิตเธอน่ะ เออ อยู่มาก็ทำงาน ก็ไม่ได้สบายอยู่แล้ว อืม งานก็ทำแล้วตอนเนี้ยตัวเองป่วย เออ แล้วมึงยังต้องไปดูแลพ่อปู่อีก มึงไม่ใช่ขี้ข้านะไอ้จ๋า นะคะ มันเป็นคำพูดเพื่อน มันเป็นคำพูดเพื่อนนะคะ แต่ความรู้สึกของเราก็รู้สึกว่าเนาะ เขาก็คือเขา ความคิดเขายังไงไม่มีวันเปลี่ยนนะคะ แต่สิ่งเหล่านี้ถ้าเราเจออย่าไปโกรธ อย่าไปนอยเลยนะ ยายจ๋าอยากบอกว่า อ่า นิ่ง แล้วก็มองว่า เออ ถ้าเรายอมรับสภาพที่เราเป็นได้นะคะ คำพูดคนเหล่านี้มันอาจจะตบให้เรารู้สึกเสียความรู้สึกกับเขา แต่ชีวิตจริงที่เราอยู่และต้องทำและหรือว่าต้องดูแลเนี่ย มันเป็นออกจากใจเรานะคะ มันออกจากใจเรา ยายจ๋าดูแลปู่เนี่ย ยายจ๋าไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นขี้ข้าหรือคนใช้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าปู่อยู่ ยี่สิบ ปี ปู่เลี้ยงดูมาตั้งแต่รุ่นลูกสาวยายจ๋า จนถึงลูกชายยายจ๋า จนถึงปัจจุบันนะคะ แค่สามเดือนที่แกแย่มานี่เองที่แกทำในส่วนนี้ไม่ได้ มันก็ต้องถึงเวลาที่เราต้องทดแทนนะ ยายจ๋าปลื้มด้วยซ้ำ ยายจ๋าเอาความรู้สึกนี้มาเปรียบเทียบด้วยซ้ำว่า ถ้าเกิดเราได้ดูแลพ่อแม่นะคะ ในเวลาสุดท้ายเวลาป่วยจริงๆเนาะ แบบเนี้ยเราจะมีความสุขขนาดไหน อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้จ๋าทุกข์เอามาเปรียบเทียบกันเนาะ เพราะว่ายายจ๋าเสียพ่อไปตอนต้นเดือน ต้นปีโคโรนา อืม หนึ่งพันสิบเก้า เนาะ สองพันสิบเก้า ก็ไม่ได้ดูแลปฏิบัติตรงนั้นนะคะ ไม่ได้ดูแลปฏิบัติตรงนั้น เราก็เพียงเป็นเป็นเพียงแค่ตัวเงินเนาะ แล้วทีนี้ในมุมมองเรายิ่งกลัวคือความไกลห่าง ความห่างไกลทำให้นึกถึงถ้าวันข้างหน้านะคะ แม่เป็นไรเนี่ย เราจะมีโอกาสไหม อันเนี้ยเป็นคำอธิษฐานจากใจยายจ๋าถ้าเป็นไปได้นะคะ อ่า วันนี้จะทำดีที่สุด ทำให้ถึงที่สุด และคำแม่ก็พูดเสมอเลยนะว่า วาสนาเรากว่าจะได้มาดูแลกันหรือมาอยู่ร่วมกันแล้วเข้าใจกันนะคะ มันไม่ใช่เป็นเรื่องบังเอิญ ยายจ๋าอาจจะเป็นลูกปู่มาก่อน เพราะปู่เขาก็รักเขาก็ดูแลเรา ดูแลลูกหลานนะคะ ให้ในสิ่งที่เขาให้ได้ทำได้ตลอดมา มันก็เลยอยากมาอธิบายความรู้สึก แล้วก็อยากบอกทุกๆคนนะคะ ถึงแม้คุณจะเป็นเพื่อนที่สนิทขนาดไหนกับคำพูดของคุณ ที่ควรเอ่ยถามหรือว่าพูดคุย หรือคุณมองว่านั่นเป็นมุมของห่วงใย อืม คุณต้องควรมองกาลเทศะ ที่จะพูดจะคุยกับแต่ละคนนะคะ อันนี้ อันนี้ก็คือเรามาคุยกันนะ น้องใหม่หลายๆคนเจอหลายๆคำทำให้รู้สึกแย่ ยายจ๋าก็เลยบอกว่าจงอย่าได้แคร์ในสิ่งนี้ ตัวยายจ๋าก็เช่นกัน มองเขาให้เข้าใจ ให้รู้ว่าตัวเราทำอะไร นั่นคือหัวใจสำคัญของครอบครัว ถ้าเราห่วงไปเปรียบเทียบ บางคนชอบคุยเนี่ยฉันไม่ต้องทำงานนะ พ่อแม่ส่งบ้านให้โอ้ห้าร้อยเลยพันก็ได้ลูกฉันอยู่นู่นนะตัวฉันก็มีบัตรที่เขาให้ใช้ฟรีๆคำพูดบางทีพูดน่ะมันจะได้อย่างพูดไหมนะคะมันจะได้อย่างพูดไหมตัวเราก็ใช่ว่า จะรู้จริงบางคนสักแค่จะพูดพูดเพียงแค่ถม อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะถม คนอื่นว่าตัวเองเหนือกว่าใครโชคดีกว่าใครนะคะและชีวิตเหล่านี้พออยู่กันนานๆโลกมันแคบพี่น้องคะสุดท้ายมันผุดและหลุดออกมา หลุดออกมานะคะสุดท้ายมันก็แดงด้วยเรื่องตัวของมันเองแต่ถ้าเมื่อไหร่เราพูดในความรู้สึกตัวเราจริงๆและความจริงในสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เราเจอแล้วเราก็ยอมรับในสภาพที่เรามีอ่ะพูดกี่ครั้งมันก็เป็นคำเดิม นะคะหนึ่งอย่าได้อายเนาะสอง อย่าได้ไปโชว์ถ้านั่นไม่ใช่สิ่งของเรานะคะสามอย่าได้ไปเหยียดหยามใครนะถ้าคุณไม่รู้จริงในชีวิตเขานะคะสี่ อย่าคิดว่าคุณเลิศเลอแล้วคุณจะเหยียบคนอื่นได้นะคะห้าข้อสุดท้าย ควรมีมารยาทนะคะพูดคุยกับเพื่อน หรือน้องใหม่เออคนใหม่หรือคนที่เราเพิ่งเจอ อย่าคิดว่าคุณเลิศอืมถ้าตกขึ้นมาแล้วหนาวนะหนาวจริงๆเจอมาแล้วหลายคนนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะอยู่ได้กับทุกคนก็ต่อเมื่อเราอยู่เป็นเย็นได้นะคะไม่ใช่คนโง่นิ่ง คนนิ่งคนยิ้มกับทุกเรื่องไม่ใช่คนโง่นะคะแต่เป็นคนรู้จักเก็บสถานการณ์รู้จักอ่านและรู้จักมองว่าคนคนนี้มีค่าหรือไร้ค่ากับเราแค่ไหนอันนั้นคือหัวใจสำคัญ ของชีวิตในต่างแดนเลือก เราเป็นผู้เลือกนะคะอ่าที่จะคบหรือที่จะฟังและเก็บสิ่งที่มีประโยชน์เอามาใช้ให้กับตัวเองถึงแม้วันนี้ยายจ๋าจะเหนื่อยยอมรับเลยนะช่วงนี้เหนื่อยล้าร่างกายเราด้วยภาระเราก็ต้องดูแต่นี่คือครอบครัวของยายจ๋านะคะพ่อปู่พ่อผัว แต่ยายจ๋าก็รักเขาเหมือนพ่อของยายจ๋านะคะอือฮะยายจ๋ายังนึกถึงวิกฤตขอบคุณตัวเองนะป่วยรอบนี้มันเป็นแนวคิดอืมชีวิตคนมันไม่แน่นอน อย่าคิดแค่ว่าคนป่วยเป็นโรคมะเร็ง ที่จะตาย นะ อยู่ดีๆเราเนี่ย วุบวับขึ้นมาเส้นหัวขึ้น สมองเบลอ เกิดขึ้นได้เสมอเพราะฉะนั้นอย่าคิดไปแช่งใครโดยเด็ดขาดนะคะอย่าคิดไปแช่งใครโดยโดยเด็ดขาดเนาะคนไม่รู้สวรรค์รู้นะคะเทวดามีตาสิ่งนี้คือหัวใจสำคัญเนาะและคำพูดควรระวัง คิดแค่ว่าทำให้ตัวเองมีความสุขแค่นั้นพอนะคะพี่น้องคะสุดท้ายนี้ก็มาฝากไว้แค่นี้เนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ แค่พูดแค่นี้มันก็ตึงแล้วคอยจะขึ้นอยู่เลยเส้นช่วงนี้นะ <laughs> ปัญหาตอนนี้นะคะยายจ๋าจะรู้สึกหนักแค่ มันจะรู้สึกว่า ตรงใต้กระดูกจริงๆใต้กะโหลกของเราเนี่ยเส้นตรงนี้เนาะเดี๋ยววันจันทร์นี้เจอหมอนะคะก็เดี๋ยวมาวิจัยกันเนาะ ดูแลสุขภาพนะคะถึงเวลาที่เราต้องดูแลตัวเองแล้ววันนี้นอนได้นอนวันน่ะอืมน้องสาวไม่เข้ามา จัดการเคลียร์ปูเอาปูไปพัก อ่าตั้งแต่บ่ายสองยายจ๋านอนวันจนถึงบ่ายสาม เนาะชั่วโมงกว่าๆเลยนะสะดุ้งกับเสียงโทรศัพท์ พี่หมีเนาะ <laughs> เออก็สดชื่นขึ้นลุกขึ้นมาล้างหน้าล้างตาก็เตรียมอาหารให้ลูกสาวหลานสาวแล้วก็นี่ก็เรียบร้อยของตัวเองแล้วก็จะมาจัดการอาหารให้คนป่วยนะคะมันเป็นความสุขทำทุกๆวันให้ความให้มีความสุขให้กับตัวเอง อ่าสุดท้ายแล้วก็เป็นชีวิตเราเราเลือกเราทำนะคะเนาะคนเราจะอยู่อย่างมีค่าหรือจะอยู่อย่างไร้ค่ามันก็อยู่ที่เราเลือกเอง และหนึ่งสิ่งสำคัญ ไม่มีใครเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะนอกจากครอบครัวของตัวเอง ที่อยู่ในบ้านตัวเองนะคะไปพูดดีมีความสุขนอกบ้านถ้าเดินเข้าบ้านแล้วหาความสุขไม่ได้หาความเข้าใจไม่ได้ มันก็อยู่ยากอืมถึงแม้ข้างนอกเราจะดูโซ อ่าดูต่ำนะคะในสายตาคนอื่น แต่ในหัวใจเรามีความสุขในครอบครัวอันนี้แหละคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตนะคะสำหรับตัวยายจ๋าเนาะยิ่งเวลาเจ็บป่วยได้กำลังใจจากครอบครัวพ่อแม่พี่น้องหรือว่าสามีแค่นี้ก็สุขใจแล้วแม้กระทั่งคนป่วย <laughs> ปู่ไอ้จ๋าโอเคไหม <laughs> เขายังแข็งแรงนะเขาใจเข้มแข็งกว่ายายจ๋าด้วยซ้ำช่วงนี้ยายจ๋าฟุ้งซ่าน <laughs> จิตตกกันหลายๆเรื่องนะคะขอโทษขออภัยไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ